ภาพรวมของระบบขนส่งอวกาศ Starship ในขณะที่ปล่อยขึ้นสู่ห้วงอวกาศ ยาน Starship จะถูกติดตั้งบนยอดของจรวด Super Heavy โดยทั้งตัวยานและจรวดรวมกันแล้วมีความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร และถูกเรียกรวมกันว่าระบบขนส่งอวกาศ Starship เรามาดูที่ตัวยานอวกาศความยาว ห้าสิบ เมตรกันก่อนนะคะ การที่มันมีกรวยจมูกและครีบสำหรับลงจอด ทำให้ยานที่สร้างจากสแตนเลสหรือเหล็กกล้าไร้สนิมลำนี้ ดูเหมือนกับยานจรวดจากยุคทองของนวนิยายวิทยาศาสตร์ที่ส่วนหลังหรือด้านล่างของยานได้ติดตั้งเครื่องยนต์แรปเตอร์ประสิทธิภาพสูงถึง หก ตัว ซึ่ง SpaceX ก็ได้ใช้เวลาพัฒนาเครื่องยนต์ชนิดนี้มาเป็น สิบ ปีการจุดระเบิดเครื่องยนต์ของยาน Starship จะเกิดขึ้นในส่วนนี้โดยมีการออกแบบมาเป็นพิเศษให้ประหยัดเชื้อเพลิงได้มากที่สุด ส่วนกลางหรือลำตัวของยานเป็นที่บรรจุถังเชื้อเพลิง ซึ่งก็คือมีเทนและออกซิเจนเหลว มีเทนนั้นเป็นตัวเชื้อเพลิงที่แท้จริง แต่ในขณะเดียวกันออกซิเจนเหลวก็ได้ทำหน้าที่เป็นสารออกซิไดซ์ ซึ่งทำให้เชื้อเพลิงลุกไหม้เชื้อเพลิงผสมสูตรนี้มีชื่อเรียกว่าเมทาล็อกซ์ สูตรเชื้อเพลิงดังกล่าวนับว่าแปลกใหม่มากสำหรับเครื่องยนต์จรวด แต่มีเทนนั้นสามารถสร้างแรงขับดันได้มหาศาล ทั้งยังเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมรอบคอบสำหรับแผนการเดินทางไปดาวอังคารของมัสก์ด้วย เนื่องจากผู้ก่อตั้ง SpaceX เคยบอกเอาไว้ว่าจะสามารถสังเคราะห์มีเทนได้จากแหล่งน้ำใต้ดินบนดาวอังคาร และจากคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีอยู่อย่างเข้มข้นในบรรยากาศของดาวเคราะห์สีแดง โดยใช้กระบวนการทางเคมีที่เรียกว่าปฏิกิริยาซาบาเทีย การเติมเชื้อเพลิงเพื่อเดินทางกลับสู่โลกโดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้วบนดาวอังคาร ก็จะช่วยให้ระบบขนส่งอวกาศ Starship อยู่ได้อย่างพอเพียงด้วยตัวเองในระดับหนึ่งทำให้การเดินทางไปกลับระหว่างโลกและดาวอังคารหลายเที่ยวสามารถเป็นไปได้และประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้น ส่วนหน้าสุดของยานหรือที่บางครั้งเรียกกันว่าจรวด ส่วนบนนั้นเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถจะบรรทุกผู้คนจำนวนมากเพื่อเดินทางไปสู่จุดหมายในห้วงอวกาศลึกได้ มาดูกันที่ส่วนของจรวด Super Heavy กันบ้างค่ะจรวดรุ่นนี้มีความยาวถึง เจ็ดสิบ เมตร และต้องเติมเชื้อเพลิงเมทาล็อกซ์ที่อยู่ในภาวะอุณหภูมิต่ำสุดขั้วปริมาณ สาม พันสี่ร้อย ตัน เพื่อขับเคลื่อนเครื่องยนต์แรปเตอร์ สามสิบสอง ตัว จำนวนของเครื่องยนต์มีการปรับเปลี่ยนมาหลายครั้ง เครื่องยนต์และเชื้อเพลิงในรูปแบบนี้ทำให้เกิดแรงขับดันได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบ เมกะนิวตัน สามารถขนสัมภาระที่หนักอย่างน้อย หนึ่งร้อย ตันขึ้นสู่ห้วงอวกาศได้อย่างสบาย ทั้งยังสามารถบรรทุกสิ่งของที่หนักถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันขึ้นไปยังวงโคจรระดับต่ำของโลกได้อีกด้วยทำให้จรวดซูเปอร์เฮฟวี่นั้นทรงพลังยิ่งกว่าจรวดซัตเทิลวีที่ใช้ในการเยือนดวงจันทร์ของโครงการอพอลโลระหว่างช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อระบบขนส่งอวกาศ Starship ทะยานขึ้นจากฐานยิงปล่อย มันจะเริ่มไต่ระดับขึ้นไปสู่วงโคจรที่กำหนดไว้ และเมื่อตัวยานหรือจรวดส่วนบนแยกตัวออก จรวดซูเปอร์เฮฟวี่จะพลิกตัวกลับขณะที่กำลังตกลงมาสู่พื้นโลกโดยใช้ส่วนประกอบทำจากเหล็กกล้าซึ่งเรียกว่ากริดฟินที่มีลักษณะคล้ายครีบยื่นออกมาจากเครื่องยนต์ขับดันเป็นตัวบังคับทิศทางในการลงจอด ด้วยวิธีการนี้จรวดจะกลับลงมาตั้งอยู่ที่ฐานได้โดยปลอดภัยและพร้อมจะทะยานขึ้นไปได้อีกครั้ง ทางบริษัท SpaceX ยังมีแผนการจะใช้หอปล่อยจรวดเข้ารองรับตัวจรวดนำส่งยานที่ตกกลับลงมาโดยตรงอีกด้วย ตามปกติแล้วหอปล่อยจรวดคือโครงสร้างที่เปิดให้วิศวกรและลูกเรือเข้าถึงจรวดนำส่งและยานอวกาศได้ในช่วงที่มันตั้งอยู่บนฐานก่อนการยิงปล่อย แต่ในกรณีที่บังคับให้จรวดตกกลับและนำมาใช้ใหม่จะมีแขนทำจากเหล็กกล้าคู่หนึ่งยื่นออกมาจากหอปล่อยจรวดเพื่อรองรับจรวดนำส่งที่ตกกลับลงมาครีบโลหะกริดฟินของจรวดนำส่งจะทำหน้าที่รองรับน้ำหนักขณะตกลงยังแขนรองรับของหอดังกล่าวทำให้หอนี้มีชื่อเรียกขานกันแบบล้อเล่นว่าแมคคาซิล่าหรือก็อดซิลล่าจักรกล เพราะมันมีรูปทรงใหญ่โตมโหฬารคล้ายกับสัตว์ประหลาดจากภาพยนตร์ดังนั่นเอง สำหรับยาน Starship นั้นเมื่อแยกตัวจากจรวดนำส่งแล้วก็จะสามารถเข้าสู่วงโคจรจอดยานเพื่อเติมเชื้อเพลิงขับดันอีกครั้งหนึ่งได้ มัสก์ได้กล่าวไว้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ว่าถ้านำยาน Starship ขึ้นไปถึงวงโคจรแล้วไม่เติมเชื้อเพลิงอีกครั้ง ก็เท่ากับว่าคุณนำสัมภาระ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันขึ้นสู่วงโคจรระดับต่ำของโลกได้ แต่ไปไหนต่อไม่ได้อีกเลยหลังจากนั้นเพราะว่าเชื้อเพลิงไม่พอวิธีการเติมเชื้อเพลิงของยาน Starship ที่มัสก์ออกแบบไว้นั้นก็คือการจอดเชื่อมต่อเข้ากับยาน Starship อีกลำหนึ่ง ซึ่งกำลังโคจรวนรอบโลกอยู่ตลอดเวลา เพื่อทำหน้าที่เป็นสถานีเติมเชื้อเพลิงโดยเฉพาะสำหรับการเดินทางระยะไกลเพื่อไปกลับระหว่างโลกและดาวอังคารนั่นเอง นอกจากนั้นมัสก์มีแผนจะกั้นห้องโดยสาร สี่สิบ ห้องใกล้กับส่วนหัวจรวดของยาน Starship เพื่อให้ผู้โดยสารจำนวน หนึ่งร้อย คนอยู่กันได้อย่างไม่แออัดห้องละ สองถึงสาม คน ยานส่วนนี้ยังมีพื้นที่ใช้สอยส่วนกลาง อย่างเช่นห้องเก็บของ ห้องโถงสำหรับพักผ่อน และห้องหลบภัย ที่ผู้โดยสารสามารถมารวมตัวกันเพื่อหลบเลี่ยงรังสีอันตรายขณะเกิดพายุสุริยะ ยาน Starship จะมีบทบาทสำคัญในโครงการอาร์ทิมิสขององค์การนาซาซึ่งมีเป้าหมายให้มนุษย์ตั้งถิ่นฐานระยะยาวบนดวงจันทร์ด้วยโดยเมื่อปีที่แล้วนาซาได้ให้สัมปทานแก่ SpaceX เพื่อออกแบบดัดแปลงยาน Starship ให้เหมาะกับการนำนักบินอวกาศลงสู่พื้นผิวดวงจันทร์ให้ได้ภายในช่วงเวลา สิบ ปีข้างหน้านี้ อย่างไรก็ตามยาน Starship แบบที่ใช้ในโครงการอาร์ทิมิสจะไม่มีเกราะป้องกันความร้อนหรือปีกช่วยพยุงตัวสำหรับการเดินทางขากลับสู่โลก เพราะยานจะโคจรค้างอยู่ในห้วงอวกาศโดยวนรอบดวงจันทร์เพื่อให้พร้อมต่อการขึ้นลงระหว่างพื้นผิวดวงจันทร์และวงโคจรของดวงจันทร์ได้หลายครั้ง นอกจากนี้ยาน Starship ยังเหมาะที่จะใช้ปล่อยดาวเทียมหรือวัตถุอวกาศขนาดใหญ่อื่นๆที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมา โดยส่วนบรรทุกสัมภาระของยานนั้นสามารถเปิดกว้างออกได้เหมือนปากจระเข้ ความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักได้มากยังทำให้ใช้งานในภารกิจสำรวจต่างดาวด้วยหุ่นยนต์ หรือปล่อยกล้องโทรทัศน์อวกาศรุ่นใหม่ที่ใหญ่ยิ่งกว่ากล้องเจมส์เว็บก็ยังได้ ในด้านธุรกิจแล้วยาน Starship สามารถใช้เป็นพาหนะเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆบนโลกได้อย่างรวดเร็ว ทั้งยังเป็นยานหลักสำหรับการท่องเที่ยวอวกาศ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ยาน Starship มีกำหนดจะพานักท่องเที่ยวชุดแรกเดินทางชมห้วงอวกาศรอบดวงจันทร์ โดยมีนายยูซาคุ มาเอะซาวะ มหาเศรษฐีชาวญี่ปุ่นได้ตีตั๋วจองทริปที่น่าตื่นเต้นนี้เอาไว้แล้ว ตัวยาน Starship ลงจอดอย่างไร ตามปกติแล้วยานหรือกระสวยอวกาศใช้วิธีลงจอดด้วยร่มชูชีพ หรือไม่ก็เป็นระบบลงจอดบนลานบินหรือรันเวย์ แต่ยาน Starship นั้นต่างออกไป เมื่อยานเริ่มกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก มันจะพุ่งเข้ามาโดยวางตัวในแนวเฉียง หกสิบ องศา จากนั้นจะปรับท่าทางอีกครั้งให้อยู่ในแนวราบแล้วทิ้งตัวลงไปทั้งอย่างนั้น มีเพียงปีกเล็กที่ส่วนหัวและท้ายคอยช่วยพยุงและบังคับทิศทางเหมือนกับผู้เล่นกีฬาดิ่งเวหาหรือสกายไดฟ์ที่กางแขนออกมาไม่มีผิด ข้อเสียของการลงสู่พื้นในระยะนี้ก็คือตัวยานจะไม่เสถียรและต้องอาศัยโชคที่ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในขณะนั้นอย่างมาก มัสก์บอกว่าวิธีดังกล่าวเป็นการพยายามสร้างแรงต้านมากกว่าการสร้างแรงยกแบบอากาศยานทั่วไป แต่เมื่อตัวยานตกลงใกล้ถึงพื้นก็จะมีความเร็วลดลงมากพอจนสามารถจุดระเบิดเครื่องยนต์เพื่อพลิกกลับตัวยานให้ลงจอดในแนวตั้งได้ มัสก์ยังบอกด้วยว่าเครื่องยนต์แรปเตอร์จะช่วยปรับทิศทางให้ยานลงจอดบนขาอย่างได้อย่างปลอดภัยตรงตามตำแหน่งที่กำหนดไว้ โดยระบบลงจอดนี้สามารถใช้กับพื้นผิวของดาวเคราะห์ดวงใดก็ได้ในระบบสุริยะ และในอนาคตยานจะไม่ต้องหมุนตัวหรือกลับหัวเพื่อเตรียมลงจอดอีกต่อไป แต่จะสามารถใช้หอปล่อยจรวดเข้ามารองรับโดยตรงได้ ด้านอีลอน มัสก์มีแผนจะใช้ยาน Starship ขนส่งและติดตั้งฝูงดาวเทียม Starlink ในระยะแรก จากนั้นเมื่อทดสอบจนมั่นใจในความปลอดภัยแล้วก็จะจัดให้มีเที่ยวบินที่มนุษย์อวกาศโดยสารไปด้วย ซึ่งภารกิจดังกล่าวในครั้งแรกจะนำโดยจาเรด ไอแซคแมน มหาเศรษฐีชาวอเมริกัน ส่วนเที่ยวบินแรกรอบดวงจันทร์นั้นยูซาคุ มาเอซาวะ มหาเศรษฐีชาวญี่ปุ่น และศิลปินที่เขาเลือกอีก แปด คน จะเป็นนักท่องเที่ยวอวกาศชุดแรกที่เดินทางไปพร้อมกับยาน Starship นั่นเอง ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อไปกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว